ถ้าเป็นตำรวจแล้วเรียนนิติรามไปด้วยจะหนักไหม ก็หนัก โดยเฉพาะน้องเต้ยพี่ว่ามันหนักมาก พี่อยากจะแนะนำ สำหรับน้องถ้าเป็นนสต.มันจะมีมหาวิทยาลัยที่ทำ MOU กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ หรือว่าทำกับโรงเรียนแต่ละที่ ไปถามรุ่นพี่ถามคุณครูได้ มันจะมี ที่สามารถเรียนน้อยลง แล้วก็ มันจะเรียนง่ายกว่าที่เราลงเรียนรามเอง ก็คือ เหมือนภาค 6 เนี่ย มันก็จะมีหลายมหาลัยที่เขาทำ MOU ไว้ หรือในกรุงเทพก็มีนะ มีหลายมหาลัยอยู่ มีหอการค้า มีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเรียนแบบ สัปดาห์ละวัน อาจจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ แล้วก็เรียนไปสอบไป มันก็จะง่ายกว่า เพราะว่ามันเหมือนการจัดการให้เราแล้ว แต่ถ้าเราลงรามเนี่ยน้องต้องจัดการตัวเอง หรือเหมือนที่พี่ปูเรียนมสธ.พี่ปูก็ต้องจัดการตัวเอง ไม่มีใครมาคุมอะไรเลย ถ้าเราขี้เกียจเราก็ตกเอง ก็ไม่จบเอง แต่ถ้าน้องโรงเรียนที่เป็น MOU อ่ะ เขาก็จะจัดว่าวันอาทิตย์เรียนวิชานี้วิชานี้ เรียนวิชาครั้งละวิชา เรียนไปเรียนแล้วก็สอบ เรียนแล้วก็สอบ มันก็จะน่าจะจบง่ายกว่านะ ลองไปดูนะคะ เรียนนิติเป็นตำรวจได้ไหม เป็นได้ค่ะ ก็ต้องไปสอบนะ รอประกาศสอบนะคะ ค่ะ ยินดีค่ะ อยากฝึกพิทักษ์สันติ ได้ฝึกอยู่แล้ว ถ้าไปสายปราบปรามนะคะ รัฐประศาสนศาสตร์ เป็นนสต.แล้ว เทียบ นายร้อยได้ไหมครับ หรือต้องวุฒินิติศาสตร์ ปัจจุบันนี้เขารับแต่วุฒินิตินะ ถ้าจะมาสายพนักงานสอบสวนอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รับวุฒิอื่นเลยอ่ะ ในปีหลังๆมาค่ะ แต่ถ้ามีการเปิดรอบพิเศษอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ แต่ตั้งแต่ที่พี่มาอยู่เนี่ย วุฒิอื่น เขายังไม่รับเลย ถ้ารับก็จะเป็นสายอำนวยการนะคะ ที่จะขึ้นนายร้อย แล้วตอนนี้ก็คือเขามีพรบใหม่อีก ก็ยังบอกอะไรไม่ได้ พี่ก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น กฎหมายลูกก็ยังไม่ได้ออกมาแบบเยอะนะคะ เขาก็จะทยอยออกมาว่า มีข้อห้ามข้อกำหนดอะไรตรงไหนบ้าง ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือไม่จริง เพราะว่าเหมือนวันก่อนก็มีออกมาอะไรนะ ห้าม ตำรวจโรงพักไปทำตำแหน่งอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ก็ต้องรอดูกันไปนะคะ แต่ณตอนนี้ถ้าถามวุฒิรัฐะ แล้วจะสอบ นายร้อยสายปราบปรามเนี่ยไม่มี แต่ถ้าเป็นอำนวยการมีนะคะ ลงอำนวยการได้ เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คอมธุรกิจเหรอคะ เหมาะสายไหน คอมธุรกิจก็ต้องมาอำนวยการอย่างเดียวอะค่ะ อย่างอื่นไม่ได้ ภาคใต้นิติศาสตร์ใช่ไหม ถ้าเป็นภาคใต้ก็มีมอ มี ของม.ทักษิณ นะคะ ที่รู้อยู่ก็ม.ทักษิณ ที่เห็นอยู่นะ เพราะเพื่อนพี่ก็จบม.ทักษิณหลายคนก็ไปเป็นผู้พิพากษาก็มี ไปทำงาน ระดับแบบใหญ่ๆโตๆก็หลายคนแล้วนะคะ ที่จบม.ทักษิณนะ ถ้าเรียนนิตินะ ไม่งั้นก็ รามเลยก็ได้ค่ะ หรือมสธ.ก็ได้
มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ หรือแนวทางในการสอบตำรวจ สามารถทักแชทนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook PumdooZa มาได้เลย พี่ปูเป็นคนจัดทำเองนะคะ มีครบเนื้อหานะคะ ทั้ง 6 วิชาในเกณฑ์การสอบใหม่ เหมาะทุกสายงานเลยนะคะ ของนายสิบตำรวจ ทั้งสายอำนวยการ พิสูจน์หลักฐาน พลร่มหญิง กองร้อยน้ำหวาน หรือปราบปรามชายที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้จะมีการสอบกฎหมายเหมือนกันหมดเลย ใครสนใจติดต่อไปได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage PumdooZa เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ